วันนี้เรามาเยี่ยมแม่ที่บ้านต่างอำเภอนะคะ นี่ เห็นไหมนี่ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ ช่วงนี้เขากำลังแบบนิยมกันมากเลยเห็นไหมนี่เห็นลูกไหม เนี่ยค่ะ สรรพคุณนี่แบบเหลือร้ายมากนะคะ เขาเอาไปแช่อิ่มก็ได้ แล้วก็เอาไปทำเป็นน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ก็ได้นะคะ เนี่ยที่บ้านใครแบบมีพื้นที่เนาะปลูกได้เลยนะคะ เนี่ย ดูดิ เม็ดสวยมากเลย เนี่ยอันนี้คือมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ ใบเนี่ยจะลักษณะคล้ายๆใบ เอ๊ะมันคล้ายใบอะไรนะ <laughs> จำไม่ได้นะคะ นี่ เห็นไหมคะ นี่ สวยงามมากเลยอะเวลามันอยู่กับต้นมันก็สวยนะคะ เวลามันเก็บมันก็สวย นี่ค่ะ ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้นะคะ มีประโยชน์มากเลยอะสรรพคุณเหลือหลายมากเลย แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระมากมายนะคะ สำหรับใครที่ สนใจก็ หากินไปเจอที่ไหนก็กินได้เลยนะคะ แล้วก็ปลูกง่ายด้วยตามบ้านนะคะ นี่ เวลาเรามาต่างจังหวัดเนี่ยเราก็จะได้เห็นแบบพันไม้อะไรที่มันแปลกๆนะคะ อืม เราเจอสิ่งมีประโยชน์เราก็ต้องแชร์บอกกันนะคะ โอเคนะมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ นี่เราแรกมาเห็นต้นมันเป็นแล้ว